วันนี้หัวข้อก็คือมารู้จักเมืองน่าอยู่ บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะ คณะสิ่งแวดล้อมมีเมืองน่าอยู่ แล้วไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับสังคมโลกสังคมท้องถิ่น เมืองน่าอยู่เป็นคำที่เปิดกว้างนะครับ วันนี้เราจะมาเนี่ย เราเราจะมาดูว่าเอ๊ะเมืองน่าอยู่จริงๆมันคืออะไร มันไม่มีคำพูดหรอกครับ มันเป็นมันไม่มีเขาเรียกอะไร definition ความหมายตายตัว และสิ่งแวดล้อมยั่งยืนก็เหมือนกัน พอดีคณบดีแย่งสิ่งไป deploy ว่าสไลด์ต่อไปเป็น deploy ครับ <laughs> ว่าจะจะจะเอามาสู่สู่คณะเราได้ยังไง และคณะเราจะดันออกไปได้ไง มันมีสองทางนะครับ คือสังคมโลกเขามองยังไง แล้วคณะเรามองออกไปยังไงนะครับ แล้วเราไปจัดการยังไง เอ๊ะแล้วแล้วมันเป็นมายังไงทำไมมันต้องมาคุยกันเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นไอการคุยกันเนี่ยเราต้องเข้าใจนาฬิกาโลกนิดหนึ่งไหนใครรู้จักนาฬิกาโลกครับ เป็นสิ่งแวดล้อมพื้นฐานของโลกเลยนะ เมืองน่าอยู่นี่มาจากนาฬิกาโลก ตั้งแต่ผมเดินเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูนาฬิกาโลกเนี่ย ถ้าจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาดูนาฬิกาโลก ถ้าท่านดูตัวนี้ท่านเห็นไหมครับ นี่ครับเอ๊ะทำไมต้องเมืองน่าอยู่สิ่งแวดล้อมยั่งยืนท่านเห็นอันนี้เป็น real time เมื่อสามวันที่แล้วนะลิงก์เข้าไปใน ไอ พี ซี ซี อ่ะ องค์กรหนึ่งว่าด้วยก๊าซเรือนกระจกเขาบอกเฮ้ยมันต้องมีเมืองน่าอยู่นะ ท่านดูคาร์บอนที่มันวิ่งขึ้นไปเนี่ยน่ากลัวมากแล้วการตัดป่าว่าเอ๊ะเราก็เลยต้องมีมีมีนาฬิกาโลกเนี่ยเข้ามาคุยกัน นะครับดูครับ ก่อนที่เราจะเข้าใจสิ่งแวดล้อมหรือเมืองน่าอยู่ท่านดูประชากรที่เกิดขึ้นแต่ละในหนึ่งวินาทีเรามีประชากร เกิดสี่คนเสียชีวิตคนครึ่ง มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าไอ้เมืองน่าอยู่เนี่ยมันต้องมีนะสิ่งแวดล้อมยั่งยืนเนี่ยต้องมีนะ แล้วท่านทราบไหมว่าไอ้คนที่ขึ้นมาแต่ละวินาทีวินาทีเนี่ย แล้วทำไมต้องมาทำที่อาเซียน ทำไมต้องมามีเรื่องเมืองน่าอยู่เพราะถ้าท่านดูจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวนาฬิกาที่มันวิ่งนี่ค่อนข้างน่ากลัวมาก นาฬิกาที่ขึ้นเนี่ยมันจะบอกว่าเราเจอปัญหาอะไรอยู่ท่านทราบไหมว่าเราเสียชีวิตจากอะไรมากที่สุดไหนลองทายฮะ มนุษย์เนี่ยเสียชีวิตจากอะไรมากสุด อุบัติเหตุ มะเร็ง หัวใจอกหัก จริงๆแล้วเสียชีวิตมากสุดเนี่ยคืออากาศและน้ำเป็นพิษ ต่อวินาทีหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งประชากรที่เสียชีวิตเนี่ยเพราะสิ่งแวดล้อมไม่มั่นคงเนี่ยอย่างน้อยสองล้านคน ที่ไม่สามารถเข้าถึงน้ำสะอาดได้ไม่สามารถมีความมั่นคงทางชีวิตได้เพราะฉะนั้นการเสียชีวิตของเขาเนี่ยมันมาจากการที่มนุษย์เนี่ยอยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่มันมันไม่มั่นคงเอ๊ะแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับสิ่งแวดล้อมไม่มั่นคง ถ้าเรา ไอ้นี้จะเข้าตัว World คอป นี่เขาเรียกว่า deploy แล้วตัวนี้แหละครับ ท่านเห็นคาร์บอนที่มันวิ่งไหมครับ เห็นนาฬิกาที่มันวิ่งนั่นคือปริมาณคาร์บอนที่มันวิ่งขึ้นไปอยู่นะฮะ มันวิ่งอย่างกระจรวดและ human มนุษย์ที่ทำขึ้นไปเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้จะเห็นว่ามันมาจากทุกภาคส่วนหลักๆเนี่ยครับมาจากห้าภาคส่วนและตัวภาคส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดคาร์บอนก็คือเมือง แล้วมันก็ต้องมาทำให้เมืองน่าอยู่สิ่งแวดล้อมยั่งยืน ไอ้เมืองน่าอยู่มันคืออะไรมันบอกว่าเฮ้ยท่านเห็นตัวเลขข้างล่างใช่ไหมครับที่เราคุยกันปารีสอย่างนั้นอย่างนี้ตัวนี้ครับ ตอนนี้คาร์บอนในบรรยากาศเนี่ยมันสี่ร้อยสามแล้ว ก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยมันแค่สามร้อยหกสิบ ถ้ามันขึ้นไปถึงสี่ร้อยยี่สิบหรือสี่ร้อยสามสิบนะคือโลกขึ้นสี่องศา มันก็เลยต้องมาจัดการที่เมืองแล้วต่อไปมันก็ว่าทำไมต้องเป็นเมืองระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นแต่ละวินาทีวินาทีเนี่ยมันขึ้นไปเยอะมาก โอเคถ้าเราดูนาฬิกานี้แล้วแล้วเราจะจัดการความมั่นคงสิ่งแวดล้อมได้ยังไงเพราะถ้ามันไม่มั่นคงเราก็คงจะอยู่กันไม่ได้ เรามาเข้าใจที่ว่าเอ๊ะโลกเขามองยังไง แล้วคณะมองออกไปยังไงผมขอนำเสนอว่าคณะสื่อออกไปยังไงนะครับภายใต้เงื่อนไขโลกว่าคณะไปไปมีส่วนร่วมกับเขาคณะไปจัดการยังไงผมก็จะพูดถึงว่า ถ้าท่านทราบ โลกร้อน จากการแต่งตัวของสุภาพสตรีก็จะเป็นตัวชี้ชนิดหนึ่ง นะครับ คราวนี้ ไอ้ตัวนี้ก็คือ เขาเรียกว่าเส้นที่ว่า เมืองน่าอยู่กับสิ่งแวดล้อมยั่งยืนเนี่ยควรจะกำหนดทิศทางกันยังไงมนุษย์ควรจะเดินกันยังไง ไอ้ตัวนี้เป็นสไลด์ที่ค่อนข้างสำคัญเพราะว่า มันเป็นสไลด์หลักเวลาเราไปทำงานคณะเนี่ยไปทำงานให้กับชาวเยาวชนทำงานให้กับชุมชนทำงานให้กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราต้องให้เขาเข้าใจว่า ตั้งแต่โลกมีมาเนี่ย จะสังเกตว่าไอ้สิ่งสำคัญสำคัญเนี่ย ผู้หญิงเป็นตัวขับหมดเลยนะ หนังสือสิ่งแวดล้อมโลกนี่ผู้หญิงเขียนหมดทุกคนเลยนะ แปลกไหม Silent Spring Limit to Growth Rio เกียวโตเป็นผู้หญิงหมดเลยนะ หนังสือสิ่งแวดล้อมเล่มแรกของโลกที่เขาคือ Silent Spring มีหนึ่งเก้าหกสองแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมนุษย์จะเกินขีดจำกัดไอ้ที่เราบอกเกินขีดจำกัดโลกต้องเข้าใจไอ้เส้นหนึ่งเนี่ยไอ้เส้นคาร์บอนที่วิ่งอ่ะคือคำว่าเกินขีดจำกัดนั่นแหละเมืองมันเลยไม่มั่นคง สิ่งแวดล้อมมันเลยไม่ยั่งยืน ไอ้คำว่าเวลาบอกว่าเฮ้ยเมืองต้องมั่นคงนะเพราะว่า เราเกินขีดจำกัดที่ว่าโลกมันเลยไปโลกก็เตือนแล้วเตือนอีกก็ไม่มีใครฟัง นี่คือสิ่งที่เมืองน่าอยู่เนี่ยเข้าไปมีสัมผัสกับเขา การเกษตร สังคมการเมือง ทรัพยากรเทคโนโลยีภูมิปัญญาวัฒนธรรมเออแล้วเราจะไปจัดการมันไงมันเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่ คราวนี้การที่จะเข้าไปจัดการเนี่ยมันก็ต้องมีแนวคิดนิดนึงว่า คณะเวลาออกไปเนี่ยแต่ละพื้นที่ชุมชนแล้วเดี๋ยวต่อไปจะบอกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องลงชุมชนก่อนทำไมต้องไปทำให้ชุมชนก่อนเอ๊ะทำไมอาจารย์ไม่ทำเมืองกรุงเทพทำไมไม่ทำเชียงใหม่ทำครับ แต่ท่านก็ต้องเข้าใจว่าทำไมมันต้องมาจากรากฐานชุมชนที่ท่านทานอยู่ท่านดื่มทุกวันเนี่ย มันมาจากชุมชน ทรัพยากรท้องถิ่น เราต้องไปจัดการตรงนั้นไม่ใช่มาทำเมืองน่าอยู่กรุงเทพกรุงเทพน่าอยู่ไหมครับ ยกตัวอย่างกรุงเทพน่าอยู่ไหม น่าอยู่ แต่ไม่มั่นคงเพราะอะไรกรุงเทพเนี่ยดึงทรัพยากรเข้ามารอบบ้านเลยแล้วก็ทิ้งน้ำมาที่นครปฐมดูดน้ำนครปฐมไปทิ้งขยะไปสมุทรปราการกรุงเทพน่าอยู่แต่ไม่มั่นคง ตอนดูน้ำท่วมสิครับเราก็กลับไปไหนไปตรงที่มันมั่นคงใช่ไหม กลับไปหาครอบครัวมีตังค์มีเงินให้ยืม ถูกไหม เราก็กลับไปตรงนั้นหมดเพราะฉะนั้นเวลาเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเวลาวิธีคิดเนี่ยเขาบอกให้คิดห้าอย่าง มนุษย์ขึ้นมาเนี่ยสิ่งแวดล้อมพื้นฐานความจะสังเกตว่าตัวสำคัญเนี่ย สังคมนี่สำคัญมากเป็นหนึ่งในความน่าอยู่ของสิ่งแวดล้อม นะครับความสมดุลระบบนิเวศวัฒนธรรมการสนับสนุนหรืออะไรก็ตาม ท่านเคยได้ยินคำว่า เคยได้ยินคำว่าสังคมคาร์บอนต่ำมั้งครับ นายอาจารย์อะไรนะ นายอาจารย์สุราครับ ได้ยิน อ๋ออาจารย์สุราโอ้ไม่กล้าถามต่อเลย ไอ้คำว่าสังคมคาร์บอนต่ำเนี่ยมันต้องมี เวลาเราไปทำอะไรให้กับคนข้างนอกเนี่ยต้องเข้าใจว่าสังคมคาร์บอนต่ำคืออะไร มันมีคำคำหนึ่งผลิตบริโภคบริการ เนี่ยเวลาผลิตซื้ออาหารมาอย่างคณะบอกว่ามี Green Office Green Low Carbon อ่า Green Faculty นั่นแหละครับคือผลิตบริการบริโภคนั่นแหละคณะส่งสัญญาณนี้ออกไปอย่างคราวที่แล้วที่ไทย พี บี เอส มาถามว่าเอ๊ะทำไมคุณต้องทำ Green Office อ๋อมันเชื่อมโยงกับบริบทโลกก่อนนะมันผลิตบริโภคบริการนะเราต้องเข้าใจนะอย่างเช่นเนี่ยเราแจกกระดาษเนี่ยถ้วยกระดาษเราทิชชู่อาจารย์สยามพกมาเยอะนะครับมันก็เป็นภาระกับสังคม นะครับเพราะฉะนั้น มันเริ่มเมื่อปีไหน เมืองน่าอยู่เนี่ยมันถูกกระเทือนครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบ ไอ้คำว่าสังคมคาร์บอนต่ำเนี่ยเพราะอะไรเรามีโลกอยู่กี่ใบ ใบเดียว แต่ถ้าเกิดเรายังบริโภคอย่างที่นาฬิกาวิ่งเนี่ยเราต้องการโลกสามใบครึ่ง ภายในปี สองพันห้าสิบ ซึ่งเราไม่มี เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันต้องทำเมืองน่าอยู่ทำไมต้องเมืองน่าอยู่เพราะเป็นภาคส่วนแรกของสังคม ที่ให้ ความยั่งยืนกับมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มที่ท่านทานเนี่ยมาจากชุมชนหมดเลย ถูกไหมครับเมื่อเราไปชุมชนบอกเฮ้ยเมืองน่าอยู่ทำไมต้องลงชุมชนใช่ เพราะเราไม่มีในเมืองไม่มีเราต้องไปคุยกับชุมชนว่าเขาต้องมั่นคงไม่งั้นเราดึงมาเขาจะไม่มั่นคงถ้าระบบชุมชนล้มก็คือระบบประเทศระบบเมืองเนี่ยล้มหมด นะครับแล้วทำไมต้องเป็น ไอ้คำว่าสังคมคาร์บอนต่ำคือเราจะดึงเส้นนี้นะครับเราต้องเข้าใจนิดหนึ่งเราจะดึงไอ้เส้นนี้ลงมา เนี่ยดึงไอ้เส้นนี้ลงมา นั่นแหละคือคือช่องว่างมันสไลด์ต่อไปคือสิ่งที่เราต้องส่งสัญญาณออกไปจากคณะว่าเราทำได้ เราก็ไปบอกว่าเฮ้ยกรมส่งเสริมพอดีความโชคดีคือคณะมาร่วมกับเรากรมส่งเสริมมาร่วมกับเรากระทรวงต่างประเทศมาร่วมกับเราแม้กระทั่งกระทรวงพลังงานยี่สิบเอ็ดกระทรวงครับมาบอกว่าจะทำยังไงดีสไลด์ต่อไปก็บอกว่าเฮ้ยทำยังไงดีผมบอกว่า ถ้าจะทำอย่างเงี้ยคำว่าคาร์บอนต่ำไม่ใช่ efficiency ไม่ใช่แค่ มันคนละบริบทไม่ใช่สิ่งนั้นไม่ดีนะไม่ใช่ใช้ไฟฟ้ามีประสิทธิภาพอย่างนี้ต้องดึงจากฐานทรัพยากรก่อน ต้องมาคุยกันตรงนั้นก่อนคราวนี้จะคุยยังไงโอ้เรื่องมันใหญ่เราก็เลยไปประชุมกันโดยในนามคณะบอกว่าเอาเฮ้ย เราสังเคราะห์ฐานคิดไงจะ deploy เดี๋ยวเราบอกว่าไอ้คำว่า deploy enhancing knowledge คือคณะจะ enhance knowledge อะไรออกไปว่าสังคมคาร์บอนต่ำเมืองน่าอยู่สิ่งแวดล้อมยั่งยืนโดยคณะสิ่งแวดล้อมบอกว่าเอาแล้ว นี่คือภาพรวมของโลกใช่ไหม ในโลกใบนี้รูปนี้เอาง่ายๆเรามีอยู่เศรษฐกิจสังคมแต่มันขาดตัวหนึ่งไงที่เมืองไทยมีไงประเทศโลกข้างนอกไงเขาไม่มีคือวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เดี๋ยวจะรู้สไลด์ต่อไปว่าผมเสนอในฟลอร์ดีกว่าว่าคณะเนี่ยอยากเสนอแบบนี้ออกไป ทั้งประเทศไทยมีกี่ภาคโลกใบนี้มีกี่ภาคส่วนมีขนส่งบริการเกษตรท่องเที่ยว เมืองอีกอันหนึ่งคือ นี่ฮะภาคส่วนนี้มักจะถูกละเลย เขาเรียกว่าภาษาวิชาการเรียก the third sector ปัญญามนุษย์ ภาคส่วนนี้ถูกละเลย บทบาทผู้หญิงบทบาทสังคมบทบาทการมีส่วนร่วมบทบาทการสร้างนวัตกรรมบทบาทการสร้างความคิดผมก็บอกว่าคณะเนี่ยขอสร้างบทบาททางความคิด ว่าจะออกไปได้ยังไงก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า นี่ไงครับทำไมเมืองไทยต้องทำ ทำไมเมืองไทยต้องทำประเทศในโลกนี้นะ ท่านจะสังเกตว่าประเทศรวยๆเนี่ยสิบประเทศแรกเมืองไทยไปยุ่งกับเขาหมดเลยเราเนี่ยเกินความไม่ยั่งยืนแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อินเดียนี่ใช้น้อยกว่าเรานะแสดงว่ามันไม่ได้ขึ้นกับประชากรมันขึ้นกับ ยุทธศาสตร์ประเทศ บริโภคเยอะเกินไป เมืองไม่ยั่งยืน ประเทศไทยนี่ใช้โลกไปใบครึ่งแล้วนั้นเราใช้เกินในเส้นที่รูปแรกขึ้น เราใช้ไป หนึ่งจุดศูนย์สาม ถ้าเราอยู่อย่างนี้ภายในปี สองพันหกสิบ ประเทศไทยต้องช่วยโลกใบครึ่ง ซึ่งเห็นไหมว่าประเทศข้างบนเราเนี่ยรวยกว่าเราหมดเลย แต่เราเป็นประเทศเดียวที่แซงเขาทุกเรื่อง เดี๋ยวจะมี episode สองวันหลังผมจะมา deploy ว่าเวลาเราไปทำในพื้นที่เราทำไง ลงรายละเอียดว่าเอ๊ะเราค้นมาได้ยังไง ไอ้ตัวนี้เราก็ค้นมาแล้วเราก็คณะเนี่ยก็ไปเก็บข้อมูลมาทั้งหมด ห้าสิบหก จังหวัดแล้วนะ ประมาณ แปดหมื่น กว่าข้อมูล เดี๋ยวคุณจะเห็นกราฟว่าโอ้ยเราไปทำยุทธศาสตร์เยอะอย่างนั้นเหรอคณะไปทำไว้เยอะแล้วครับ แล้วไปนำเสนอไว้เยอะแล้วว่าเฮ้ยคุณดูอเมริกานี่ใช้ไปสี่ใบคืออินเดียนี่มีพันกว่าล้านคนใช้โลกไม่ถึงครึ่งใบนะ แต่ไทยเนี่ยเกินนะ ประเทศอะไรปล่อยก๊าซคาร์บอนมากสุดครับถ้าเรามาพูดกันเนี่ยประเทศอะไรฮะ อเมริกาจีน ไม่ใช่ครับเราแซงเขาครับถ้าคิดต่อหัวประชากรครับ เรามากกว่าเขาฮะจีนเนี่ยทำมากในภาพรวมหารประชากรเนี่ยเขาไม่ถึงตันหนึ่งแต่เราเกือบสี่ตันครับ มือถือเรามีอันดับสองของโลก ทั่วโลกเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเขาทำยุทธศาสตร์การเดินทางเช่น transportation เนี่ย พลังงานภาคพลังงานที่ใช้เยอะสุดเนี่ยคือภาคครัวเรือนในบ้านให้ไฟฟ้าให้แอร์แต่บ้านเราไปใช้ในระบบการเดินทางเราก็เลยเอายุทธศาสตร์เนี่ยมาจับตัวหนึ่งเฮ้ยเมืองไทยต้องทำ transportation อันที่สองคือต้องทำ ระบบ เฮ้ยแล้วเมืองไทยจะทำยังไง มาดูตัวนี้กัน เมืองไทยจะทำไง ไม่ใช่อยู่ๆเราทำได้เลย เราขึ้นอยู่กับเงื่อนไขโลกยุทธศาสตร์โลกมันมี แล้วเราจะเดินยังไงเราบอกว่าไม่ยาก ด้วยโอกาสที่มีการไปประชุมกับทางกรมส่งเสริมก็ไปทำงานเขา มีโอกาสได้ทำงานของคณะคือทำงาน คอป Conference of Party เนี่ยการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเราก็บอกว่าโอเคเราขอดูตัวเลขว่าเมืองน่าอยู่ประเทศไทยเนี่ยควรจะกำหนดยุทธศาสตร์ยังไงคณะควรเดินไงอยากให้ท่านดูตัวนี้เป็นตัวล่าสุดที่ว่าเขาบอกว่าเมืองน่าอยู่เนี่ยต้องทำยังไงของ เฮ้ยถ้าคุณจะทำยุทธศาสตร์ระดับโลกนะคุณควรดูตัวนี้แล้วนะคุณจะทำยุทธศาสตร์คณะออกไปนะคุณควรจะดูตัวนี้นะ นี่คือที่ส่งสัญญาณไปที่ประชุมที่ บุกบอร์ดเราก็เสนอตัวนี้ออกไปเลยจากคณะ ถ้าท่านดู เมืองน่าอยู่กับสิ่งแวดล้อมยั่งยืนเราก็บอกว่าเราจะเสนอด้วยโมเดลตัวนี้ แล้วโมเดลตัวนี้มาปรับกับคณะยังไงเดี๋ยวรุ่นต่อไปก็จะเป็นโมเดลของคณะเป็น eco ไป ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยภายในปี สองพันหนึ่ง อย่างที่กราฟขึ้นไปเนี่ยอุณหภูมิโลกไปขึ้นถึงห้าซึ่งเราอยู่ไม่ได้ ซึ่งเราอยู่ไม่ได้นี่เป็นเป็น powerpoint ล่าสุดที่ท่านประยุทธ์ไปพูดที่ COP side event COP ยี่สิบเอ็ดที่คณะเนี่ยเป็นคนทำขึ้นไปเองนะรูปเนี่ยส่งให้ท่านไปแล้วคำนวณก๊าซคาร์บอนไปเราบอกว่าต้องลดสองทั่วโลกบอกว่าจำได้ไหมครับต้องสององศาแต่จริงไม่ใช่ เมืองน่าอยู่บอกสององศาอยู่ไม่ได้ องศาที่อยู่ไม่ได้เพราะอะไร มันมีช่องว่างจำได้ไหมครับโลกสามไปขึ้นเหตุผลต้องลดลงมาเนี่ยต้องให้เหลือสององศา แต่เมืองไทยไปเสนอ ยุทธศาสตร์ออกไปบอกว่าไม่ได้ เพราะอะไรเรามีเกาะเรามีชุมชนเรามีอ่าวไทย น้ำมันเกิดการเรากระเทือนเท่าคุณขอ หนึ่งจุดห้า องศาได้ไหมเป็นครั้งแรกของโลกที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองประเทศเซ็น ที่ต้องเอายุทธศาสตร์มาบังคับใช้ต้องลดให้เหลือ หนึ่งจุดห้า ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ภายในปี สองพันห้าสิบ แล้วแต่ละประเทศก็มียุทธศาสตร์มาอย่างนี้ตัวเลขที่วิ่งวิ่งว่าคุณต้องลดคาร์บอนเท่าไหร่ เมืองไทยได้รับการลดคาร์บอน เจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยคณะสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเนี่ยต้อง deploy ออกไปอย่างน้อย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ มันก็จะมีแต่ละภาคส่วน transportation ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชุมชน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้กราฟตัวเนี้ยเราทำหมดแล้วเดี๋ยวจะให้ดูคณะเนี่ยทำออกไปหมดแล้ว นะครับเราก็บอกว่าโอเค คราวนี้การทำ คณะบอกว่า เราทำคนเดียวไม่ได้ เราต้องมีพันธมิตรถูกไหมครับ เราก็เลยไปร่วมกับหน่วยงานหนึ่งที่เรียกว่า working group เราก็ส่งยุทธศาสตร์ทำหนังสือไป การประชุมทำหนังสือไปว่า เราเนี่ย โอเคเมืองน่าอยู่สิ่งของเราคณะจะทำ ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า Livable City Initiative to Role Model Thailand under Livable City Sustainable Environment the the Model Thailand under the Mahidol จะเป็นรูปต่อไปนะครับก็เลยบอกว่าโอเคเราจะทำเมืองน่าอยู่นะ เราก็บอกว่า อ้าวแล้วคณะจะทำอะไร คณะก็ส่งสัญญาณออกไปบอกว่า โอเคมีคณะก็ส่งสัญญาณไปว่า เราจะทำด้วยเงื่อนไขอะไร เราบอกว่าการเดินเรื่องเมืองน่าอยู่เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ ผลิตบริโภคบริการเนี่ยผมไม่พูดเราก็บอกว่าคณะ กับกรมส่งเสริมจะส่งยุทธศาสตร์ไปตัวนึง ซึ่งทำมาสามปีแล้ว ทำมาสามปีแล้วนะครับ ด้วยการประชุมของ ยู เอ็น เอฟ ซี ซี เมื่อปีที่แล้วในนามคณะร่วมกรมส่งเสริมกับยี่สิบเอ็ดกระทรวงเราก็เอาตัว report เนี่ยเป็นตัวตั้งบอกว่ายุทธศาสตร์ของคณะจะออกไปคือ นี่ครับง่ายๆเลย แชมเปญแก้วหนึ่ง โลกเนี่ยมันอยู่ที่แชมเปญเกษตรกรชาวนาชุมชนมันถูกบีบถูกรีดถูกเค้นด้วยนโยบายการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมเพื่อไปหล่อเลี้ยงโลกเราเนี่ยต้องทำตรงนี้ให้มั่นคงก่อนแล้วค่อยมาดูเมืองโลก เราก็บอกเราใช้ทฤษฎีแชมเปญ strategy คณะก็ส่งสัญญาณนี้ไปก็บอกว่าโอเคทำยังไง เราก็บอกว่า นี่คือโมเดลโลก แต่มันยังไม่เข้ากับเมืองไทยเราก็บอกว่าเฮ้ย คณะขอเปลี่ยนได้ไหมตรงนี้เราควบคู่ไปกับ Eco University ของมหิดลส่งสัญญาณไปนี่คือโมเดลโลกเลยคือเมืองน่าอยู่โมเดลโลกเป็นอย่างนี้อันนี้ไปประชุมที่ญี่ปุ่นในนามคณะ ออกมาเมื่อปีที่แล้วเดือนสิงหาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บอกเมืองน่าอยู่ต้องเป็นโมเดลนี้ผมบอกเฮ้ยไม่ได้มันใช้กับเมืองไทยไม่ได้นะ ที่คณะไปเก็บข้อมูลมาอย่างนี้มันใช้ไม่ได้มันควรจะมีความเหมาะสมนิดนึง เปลี่ยนซะ เป็นรูปนี้นี่คือที่สัญญาณจากคณะ ส่งออกไป เราบอกว่าโอเคเรายอมรับบริบทโลก เรายอมรับบริบทท้องถิ่นแต่ เรามี self sufficiency เรามี local agenda เรามีสถาบันการศึกษา เรามีเมืองยั่งยืนเรามีวัฒนธรรมภูมิปัญญาขอบวกวัฒนธรรมกับ self sufficiency เข้าไปได้ไหม เขาว่ายังไงรู้ไหมครับสังคมโลกว่าไงรู้ไหมครับ ตอนแรก อินโดเป็นเจ้าภาพ เสร็จแล้วขยับไปญี่ปุ่น แต่เราก็เข้าไปเข้าชิงนะครับครั้งแรกที่เข้าชิงในคณะเราเนี่ยห้าเมือง เราได้มาห้าเมือง ครั้งที่สองเข้าชิงสามเมืองเราได้มาสามเมืองครั้งที่สามทางคณะบดีไปเปิดเดี๋ยวดูรูปเราส่งไปแปดเมืองเราได้แปดเมือง ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยคณะอยากเป็นเจ้าภาพปีนี้ได้ไหม ว่าในเมื่อเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยในเมื่อเราได้มาอย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกว่า โอเค เราก็ไปประชุมที่มาเลปีที่แล้ว บอกว่า ส่งสัญญาณออกไป initiative strategy คือ deploy ไปว่าเราบอกว่า เฮ้ยเมืองไทยโดยสิ่งแวดล้อมเนี่ยคณะสิ่งแวดล้อม อยากนำเสนอตัวนี้จังเลยก็ไปไฟเขาอยู่ก็บอกงั้นคุณก็ทำ ก็มาทั้งหมด มาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเอ็ดประเทศ ก็เป็นตัวแทนประเทศไทย ตัวแทนประเทศไทยที่นำทีมก็คือคณะเรานี่แหละ
We are one.
เอาเมือง เข้าไป นี่เป็นเพลง อาเซียน
Our time has now begun.
ทั่วโลกก็ดีเบต กัน
Open your eyes and see the change in you and me. Now as one, living under the sun, hear the children sing, the hope their voices bring. One ASEAN, one vision, one people we can. Ignited, united, a brotherhood of man. One voice, one rhythm, in harmony we sing. Across generations, one family we stand.
ทีนี้เราก็บอกว่าในเมื่อเราได้รางวัลมาขนาดนี้ เวลาจะส่งยุทธศาสตร์ออกไปเนี่ยเมืองน่าอยู่เนี่ย มันควรเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไหมมีที่สังเกตว่ามี side event คำว่า side event หมายถึงว่าเวลาทำยุทธศาสตร์ระหว่างโลกเนี่ย ปิดประชุมเสร็จเขาจะเสนอว่าประเทศไหนจะดีเบต เราก็ดีเบตในฐานะในฐานะคณะสิ่งแวดล้อมเราก็บอกว่ามันควรจะเป็นเมืองไทยนะอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็บอกว่าโอเค ในเมื่อคุณทำ คุณมี role model ไหม มีตัวแบบไหม เราก็บอกมี เราก็เปิดการนำร่องเลยมาบอกว่าเรามีนะ เรามีทั้งหมดอยู่หลายจังหวัดเราก็บอกว่าเรามีเขาบอกงั้นคุณเอาเข้ามาประกวดงวดหน้าแล้ว เราจะซันเราจะคิดดูว่าคุณควรจะ เข้ามาอยู่ไหม เราก็ไปทำที่ถ้าท่านคณบดีจำได้เราไปทำที่ ลำปาง เราก็เอาทั้งประเทศเนี่ยบอกว่าเราจะเดินอย่างนี้แล้วส่งประกวดใหม่ เราก็บอกว่าเราจะเข้าที่ลำปางนะแล้วเราก็ไปคุย side event งวดที่ผ่านมาบอกว่าการทำการทำยุทธศาสตร์เนี่ย เราบอกว่าถ้าเกิดจะให้ทำในฐานะประเทศไทยเนี่ย เราบอกว่าเราควรจะมีตัวแบบยังไงดีในฐานะคณะเราก็บอกว่า มีคิดถึงตรงนี้นะครับ ทำนำร่องลำปางเหตุผลทำไมลำปางเพราะเรามี มี ภาควิชาสาขาอยู่ตรงนั้นเมืองน่าอยู่ด้วยความ connection อาจารย์ลุงคณบดีไปเซ็นเฮ้ยเรารวมกันหมดเลยเรามารวมทำตัวแบบ ให้มันชัดๆสักอันหนึ่งคำนวณมาตรฐานโลกตัวชี้วัดนู่นนี่ทำเลยดีกว่าเอาก็ไปทำลำปางมาอยู่ประมาณสามเดือน ทำเสร็จปุ๊บ ส่งประกวด ตัวนำร่องว่าเฮ้ยยุทธศาสตร์ที่คณะจะทำออกไปในนามของกรมส่งเสริมในนามของกระทรวงต่างประเทศว่า เมืองน่าอยู่เนี่ย เราจะทำยังไงออกไป แต่ขั้นตอนมันผ่านมาหลายเดือนในการจะลงพื้นที่เราก็บอกว่ามาประชุมมันสุดท้ายเสร็จก็เอาทีมพวกนี้ทั้งหมดที่นั่งอยู่เนี่ย ไปประชุมที่ เวียดนาม เมืองน่าอยู่สิ่งแวดล้อมยั่งยืนเราบอกว่าเฮ้ยเราประชุมที่เวียดนามเราบอกว่า ประชุมไฮเลเวลนี่สำคัญมากครั้งนี้ เป็นการประชุมไม่ใช่อาเซียน ในบริบทโลกเลยทั้งขอบเขตนี้มาหมดเลยทั้งหมดสามสิบหกประเทศ หลังจากประชุมเสร็จเขาก็มีการประกวดมี ไอ เจส มี ยู เซ มีนู่นมีนี่ให้นำเสนองานเราก็นำเสนออยู่สามวัน เขาให้รางวัลสามเมือง เราให้รางวัลหกเมืองเราส่งสามเราได้สาม นะครับเป็นที่เคืองของหลายประเทศมาก ใช่ไหมครับแล้วมันจะมีแล้วเราก็นำเสนอเขาก็ถามว่าเออนำเสนอนี่ค่อนข้างสนุกมาก เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็ใช้ การนำเสนอว่าผมเสนอว่าในนามคณะเนี่ย PowerPoint นี่เลยที่ไปเสนอว่าขอเป็นตัว กำหนดรูปแบบยุทธศาสตร์ของสังคมได้ไหม ก็เลยมี side event ก็เลยเอาที่ประชุมที่เป็น core ทั้งหมดเนี่ยมาเนี่ยคือตัวแทนของเมืองน่าอยู่ทั้งอาเซียน เราก็เสนอแนวคิดกันอยู่ สองสาม วันก็ดีเบตกันตกลงเราได้เดือนกรกฎานี้ก็เป็นเจ้าภาพในนามคณะ จัดโดยกระทรวงต่างประเทศและกรมส่งเสริมคราวนี้การได้มาของมันมันไม่ใช่ง่ายมันได้มามันง่าย แต่จะขับเคลื่อนเนี่ย เฟสใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเมืองน่าอยู่เนี่ย มันไม่มี definition ไม่มีคำจำกัดความ แต่ละพื้นที่เนี่ยบริบทโลกบริบทสังคมเนี่ยมันต่างกัน เท่านั้นไม่พอเขาบอกว่าอ้าวในเมื่อคุณนรินทร์ทำงี้คุณมีตัวชี้วัดระดับโลกที่คุณจะทำได้ไหมเราบอกว่า คณะเนี่ยขอโทษครับ ทำไปแล้วครับ คณะเนี่ยทำไปแล้ว จำโมเดลที่เป็นของญี่ปุ่นได้ไหมครับของโลกคณะเนี่ยทำไปแล้ว ห้าสิบหกจังหวัดแล้ว เอส ดี จี ตัวชี้วัดที่ค่อนข้างจะมีหนึ่งร้อย หกสิบแปดตัวผมไม่ได้ทำคนเดียวนักศึกษาปโท ดึงทุนมาให้เขานักศึกษาปตรีหกคนเพิ่งสอบจบไป ปูพรมเก็บข้อมูลเลยพรุ่งนี้ก็ลงอีกสามพื้นที่ พรุ่งนี้อีกอาทิตย์หน้าอีก คราวนี้เราก็ต้องดันก่อนที่จะเปิดงานกรกฎานี้ว่าเมืองน่าอยู่ในสังคมไทยเนี่ยเศรษฐกิจสังคมภูมิปัญญาวัฒนธรรมเนี่ย เราจะดันสู่คาร์บอนต่ำเนี่ยแบบไหน คราวหน้าเนี่ยผมจะบอกว่าเวลาเราทำมา episode สองนี่ถือว่าเป็น episode หนึ่งนะว่าเมืองน่าอยู่อ่ะผมจะบอกว่ามันคือมันไม่มีคำจำกัดความหรอกบางทีเขาก็เรียกว่า Eco City Eco Model Smart City Smart City ก็แล้วแต่บริบทอย่างเช่นเกาหลี Sustainable City มันแล้วแต่บริบทของถิ่นแต่ยังไงคุณก็ต้องตอบสังคมโลกเพราะอะไร ยี่สิบสามตุลาปีที่แล้วรับรับปากโลกแล้วเมืองต้องลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คาร์บอนครับ เป็น pledging ครับเป็นครั้งแรกที่เราอาสาเข้าไปลด แล้วเมืองถูกบังคับเป็นเมืองแรก แล้วด้วยความโชคดีที่คณะเรามี connection กับ อาจารย์ลุงพาไปทำ connection กับสภาสันนิบาลเทศบาลแห่งประเทศไทย นะครับก็เลยดันตัวนี้ขึ้นมาว่านี่คือสัญญาณที่ส่งไปจากคณะว่า เราจะไปเราจะไปแล้วนะ การทำเนี่ยเราทำมา เราค่อนข้างเราคณะเราทำมาเนี่ย ก็เรียกว่าแบบ ห้าสิบหกจังหวัดก็ถ้าท่านไปดูที่ห้องนี้ก็จะเห็นว่า เห็นว่าเอ่อ ตัวชี้วัดเนี่ยมันมี เอส ดี จี มันมีอยู่สิบเจ็ดตัวผมจะไม่ลงรายละเอียดเพราะไม่ใช่วิชาการนะครับมันยุบยับมากทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบตัวต้องมาใส่ model loop ต้องใส่ค่าคาร์บอนต้องใส่ scenario ต้องใส่อะไรโอ้โหต้องทำยุทธศาสตร์อนาคตต้องทำว่าภายในห้าสิบปีเมืองประเทศไทยจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามารู้จักเมืองน่าอยู่ผมก็เลยจะทวนว่าทำไมต้องมีเมืองน่าอยู่เพราะเป็นฐานทรัพยากรหลักของสังคมโลก เหตุผลทำไมต้องทำชุมชนก่อนมันไม่ทำเมืองก่อนเพราะว่าการที่ทำชุมชนเนี่ยหลายๆชุมชนเพราะอะไร ในโลกใบนี้มีชุมชนเนี่ย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ฐานทรัพยากรในโลกเนี่ย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ชุมชน เพราะฉะนั้นชุมชนมั่นคงเมืองถึงจะมั่นคง ไอ้สิ่งแวดล้อมประดิษฐ์ มาทีหลัง ความมั่นคงมนุษย์มันขึ้นกับระบบบริการระบบนิเวศระบบหมุนเวียนเพราะฉะนั้น ชุมชนต้องมั่นคง แล้วมันเป็นกฎโลกว่า ขอบยี่สิบเอ็ดเขาเรียก Conference Party ต้องเล่นที่ชุมชนก่อนทำไมเพราะว่านโยบายจากก่อนที่มันมาจากบนลงล่างเนี่ยมันประสบความล้มเหลวภาครัฐสั่งมันต้องขึ้นจากล่างขึ้นบน คำว่าสิ่งแวดล้อมมั่นคง ก็ท่านทราบท่านที่ทำคำนวณเรื่อง carbon footprint คาร์บอนเครดิตอะไรก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ที่นำเสนอก็จะเป็น episode one คราวหน้าก็จะเป็น episode two ว่าแต่ละเมืองเราแค่กันยังไง อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อันนี้เป็นไปไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณผู้บริหารเจ้าหน้าที่ที่ที่มีโอกาสให้ดันผมไปหลายประเทศหลายเมืองเดียว แล้วก็เอามาเป็นงานคณะเดือนกรกฎาเนี่ยเราจะเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับ โดยคณะนะครับ เมืองน่าอยู่สิ่งแวดล้อมยั่งยืนของบริบทโลกของบริษัทคอปของสากลเลยนะครับ ซึ่งเราจะตั้งเกณฑ์ไว้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณมากครับ